แล้ว ครับสวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนครับผม มื้อนี้ก็มาเจอกับเฮามันไทบ้านครับผมครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเอาดินครับผมเอาดินอยู่ นาอีกที่หนึ่งเนาะครับเนาะครับเพราะว่าดินนานี้มันงามครับผม นี่ครับ สิเป็นทรงดินเหนียวดินร่วนจังซี่นะครับในการ เอาไปหยังเนาะครับเนาะถามว่าเอาไปหยังสิเอาไปปลูกลิ้นจี่ครับแต่ว่า สวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่น้องต่อจาก เมื่อวานเนาะครับเนาะที่ไปขุดดินมา ที่ว่าจะเอาดินมาปรุงเพื่อปลูกลำไยเนี่ยครับผม นี่ครับ ตอนนี้ดินก็ขนมาไว้หน้าแล้วครับผม ครับผมก็ทำการไปซื้อท่อมาครับผมนี่ครับ ท่อมา แล้วก็ได้จ้างรถไถเพิ่นมาดันดินขึ้น เป็นคันนาใหญ่ๆจังซี่นะครับผม คล้ายๆยกล่องครับยกล่องปลูก นี่ครับท่อก็เริ่มตั้งละระยะห่าง1ต้น6เมตรครับผม ต้นลิ้นจี่นี่ พอตั้งท่อแล้วปุ๊บผมก็จะปรุงดินนะครับดิน เชียวดินในหน้านี่ครับห้องพื้นก่อน แล้วก็ปุ๋ยคอก ครับ ดินทรายปุ๋ยคอกแล้วก็ขี้แกบเผาใบไม้แห้งครับสีรองพื้นแล้วก็ตามด้วยดินที่เราไปขุดมาเมื่อวานนี้แล้วก็ สิมีดินปลูกเสริมทั้งหน้าอีก นะครับตอนนี้ก็สิเลี้ยงท่อ แล้วก็สิปลูกให้พี่ให้น้องได้ชมกันครับผม ก็ลองเบิ่ง10ต้นก่อนครับผม10ท่อ สำหรับลิ้นจี่นะครับเนาะนี่ครับ เริ่มจาก ท่อแรกยาวไปครับ แล้วก็เลี้ยวขวาปุ๊บนี่ครับคันใหญ่ๆตรงนั้นแหละครับผม ส่วนด้านหลังน่าจะเป็นต้นแสงครับผมต้นแสง ไม้ประดับแล้วครับผมจะปลูก พืชกินได้เช่นหมักหุ่งหมัก นาวจังซี่นะครับแซมไปนำครับผม คือไห่หน้าหนึ่งไห่นี่ผมสิปลูกใส่ให้หมด ให้มันได้อยู่ได้กินนะครับผมครับ มีผลไม้มี อะไรอย่างต่างๆครับผม คือว่าหน้าไห่นี่สิปลูกใส่ให้ทุกเกือบทุกอย่าง <laughs> ที่เกษตรทฤษฎีใหม่ครับผมสไตล์ไทยบ้านครับเป็นกำลังใจให้เด้อครับพี่น้องครับแต่ก็รอชมกันครับผมเดี๋ยวลุยงานต่อก่อน ตอนนี้ก็ประมาณ3 โมงแลงแดดโอ้ สุดยอดครับผม นี่ครับ สองต้นทั้งหนานี่สองกระถางทั้งหนานี่เสียวทุเรียนมาลงครับผม ทุเรียนอันนี้เป็นต้นลิ้นจี่ แตกยอดแตกหยังละครับผม โอเคครับ เดี๋ยวมือปลูกมือปรุงดินเดี๋ยวสีถ่ายให้พี่ให้น้องได้รับชมกันครับแต่มื้อนี้วางท่อก่อนครับผมวางแนวท่อแล้วก็ เอาดินทรายรองพื้นก่อน ครับผมมาติดตามชมกันเด้อครับพี่น้อง นี่ครับ พร้อมแล้วครับผมมื้อนี้ครับ เดี๋ยวสิปรุงดินให้เบิ่งครับผมมื้อนี้จักสองกระถางก่อนครับ เอาดินมาที่ว่าไปขุดมาครับผม ดินมีดินครับผมมีแกบ แกบมี4กระสอบครับผม อันนี้ปุ๋ยคอกครับผม ขี้งัวขี้ควายครับผม แล้วก็มีใบไม้ครับผม นี่ครับ ใบไม้ ไปครับพี่น้องนี่ครับ อันนี้ก็เป็นแกบกับปุ๋ยคอกครับผม นี่ครับ ไปพี่น้องเอาลงกระถางกันวันนี้ ใส่บักรอดนี่ครับผมเอาลงไปเดี๋ยวสิปรุงดินให้พี่น้องเบิ่งจักสองกระถางครับแล้วก็ผู้ละทาไปเบิ่งมือปลูกครับมืออื่น โอเคครับผมรอชมกันครับ
ไปครับ ตามติดชีวิตจ่ารอด แล้ว <laughs> แม่นคือบ่ล่ะ
คือใส่ได้หลุมแรกเขาสิใส่ ใบไม้เห็นบ่เศษใบไม้นี่เนี่ย เศษใบไม้แล้วก็ ปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอกลงไป นี่ประมาณนี้ล่ะ
โอ้
คอกปุ๊บ คน เพราะว่าดินเก่ามันเป็นดินทรายนี่ของเฮาฮะ
ครับ
ดินมันสิบ่ค่อยงามปานใด แต่อยากหลายโพดปุ๋ยคอกหลุมนี้ บ่หยังมันจังร่วนดีครับผม
ไม่เค็มพี่
มันบ่เค็มปานใด เพราะว่าดินทรายเฮาสารอาหารมันบ่มี
อืม
ในการแล้วนี่เห็นเนาะ ดินข้างใต้จ้ำเลยวะนี่ แกบแกบยังแกบอยู่ แกบลงไปใบไม้แกบปุ๋ยคอก เนี่ย
ฟังไป
ถ้าบ่งามจักสิว่าจังใดเลยเด้อใส่ปลานี่ล่ะ
เลย
อีหลี10ท่อลองเบิ่งครับผม ถ้ามันติดลุยใส่อีก10ท่อใส่อีกคันนาเนี่ย
อืม
ครับผม
จัดไป
ไร่นา สวนไร่นาสวนผสม
อืม
ให้มีทุกอย่างให้นี่
ปลูกทุกอย่าง
ปลูกทุกอย่าง ปลูกฮอดทุเรียน
อย่าว่า
อีหลีนี่สองต้นทางหน้านะสิใส่ทุเรียน
โอ้อันที่ว่านี่นี่บ่
เพื่อนนี่สิปลูกลิ้นจี่ นี่
ตอนนี้จะปลูกลิ้นจี่
ดินนี่เอามาจาก อันหน้าหนองเปื่อย
ใส่ไปเลย
นี่ ใส่กระถางละ2 กระสอบ
ใช่ลายได้ไหม
เห็นบ่ดินมันสีต่างกันเด้ นี่เห็นบ่ เอาดินนี่อยู่เทิงหนานี่ ดินมันสีงามต่างกัน เราเสียวน้ำมาหดอันนี้
อืม
น้ำมาหดถิ่มไว้ เปิดลุมขึ้นน้ำหดกับปลูกได้แล้ววะทีนี้ นี่นะครับ คอยเฮ็ดไปครับผม
เรื่อย
ซับดินก่อน พอดินขุดมาเป็นก้อน โอเคไปลุมต่อไป
ๆไปครับ
ไปพักก่อน นะครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้เลิกงามยามดีครับผมฝนตกดินเย็นสวยๆเลยพี่น้องมื้อนี้ครับ นี่ก็ตอนแรกมากับน้ำฝนนะครับวันนี้น้ำฝนทำไง
สวัสดีค่ะ Very good
Very good วันนี้น้ำฝนจะมาทำอะไรมาปลูกอะไรช่วยต้องนี่
ปลูกลิ้นจี
หัน่มาดีๆมาปลูกอะไร
ปลูกลิ้นจี่
ปลูกช่วยใคร
ต่อ
โอเคครับมื้อนี้ได้น้ำฝนครับมาซอยมื้อนี้เดี๋ยวให้แม่เป็น ตากล้องให้ครับมื้อนี้เอา แม่มายืนทางพี่ แต่สิปลูกต้นแรกให้พี่ให้น้องเบิ่งนะจัง แล้วก็สีไล่ปลูกเลยครับ10 กระถางนี่ครับโดยการเตรียมดินไว้เรียบร้อยครับผม เตรียมดินปรุงดินไว้โอ้ตากดินไว้ประมาณ2 อาทิตย์ผมครับนี่ครับ ไปขุดมาจากหน้าหนองเปื่อยผู้ได้ครับบ่แม่นดินทรายได้เนี่ยนี่เป็นดินเหนียวดินร่วนดินเหนียวครับผม เอา ลงพื้นดินละให้ใหญ่ให้ได้กินหมากเด้อลิ้นจี นพ.1 นี่ครับลิ้นจี นพ.1 อันนี้ เอาชมกันครับผมเดี๋ยวน้ำฝนสิเป็นผู้ช่วยวันนี้นะ นี่
ตัวอะไรอ่ะ
นะครับผมแบบนี้ เริ่มปลูกแบบนี้
ตัวอะไรอ่ะระวังมันกัดนะ
มด
ไม่อ่ะ
โอ้มีดกับมีดบวเขา
ไม่มดคันไฟ
เอาลงดินละ จะเริ่มเติบโตเร็วๆ น้ำฝนมาไหม เอาดินลงช่วยต้องหน่อยมาเร็วๆ ลิ้นจี่แล้ว
ตัวอะไรเนี่ย
ไหน
แมงหามผีน้อย
ช่างมัน นี่ เอาดินลงเอาดินลง
กลัวมันกัดอ่ะ
นี่ ได้ลงมือครับวันนี้น้ำฝนมาช่วยเลยนะ เดี๋ยวเขาสิปลูกแล้วปุ๊บเอาฟางมาคุมครับผมฟางมาคุมนี่ไว้แต่ว่าเขาสิ ให้ดินนี่ ต่ำกว่าระดับกระถาง
เอายอด
ระดับธงที่เขาแกะออก
มันหันไปทางทิศตะวันออก
นี่แหละที่ตะวันออก
ตะวันตะวัน
อ้าว
แบน้ำฝนไปช่วยต้องหน่อยไปอย่าให้รากมันสะเทือนเด้อ
นี่ ใส่แล้วบานนี้ เอา โอเคครับผมนี่ละต้นแรก แหกหมานครับผมให้พี่ให้น้องเบิ่งแล้วก็สิไล่ปลูกไปเรื่อยๆแล้วก็สิ พอปลูกเสร็จตอนเอาฟางคุ้มเดี๋ยวจังไทยพี่ให้น้องได้เบิ่งอีกครับ ติดเลยแม่กดปุ่มทางทึ่ง ทางทึ่งเลยนั่นละ ครับก็เสร็จไปที่เรียบร้อยครับผม พาพี่น้องย่างเลาะชมครับ ปลูกลิ้นจี่ครับผมใส่คันนา <laughs> มีแต่คนหัวผมเลยครับผมปลูกใส่คันนาแบบนี้นี่ครับเอามารอชมกันครับผม สิได้กินหมากบ่สิติดให้เฮาบ่นี่ครับผม ปลูกแล้วแล้วก็เอาฟางมาคุ้มครับเอาหญ้าเอาหยังมาคุ้มครับผม ตอกลัก กันโยกครับผมนี่ ลองเบิ่งครับ10 ท่ออ้อมให้หน้านี่แหละ นี่ครับ ให้ที่เขาปลูกเทียงหน้าน้อยใส่นี่ครับตรงนี้แหละ ยังจงไว้ซองล้มนี่ข้างหน้านี่จักสิปลูกยังครับแต่ว่าทุเรียนบ่หนารอด ขนาดซื้อมาตั้งไว้ซื้อยังตายทุเรียนดูแลยากครับผม อันนี้ก็เป็นต้นแสงนี่ครับ <coughs> ลิ้นจี่10 ต้นบนคันนา มาลุ้นกันครับพี่น้อง ครับเอา วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับผมหลังจากปลูกแล้วก็รดน้ำครับผม หญ้าคุ้มฟางคุ้มครับ อีก3 มื้อจากมารดถ้าฝนบ่ตกครับผม ปลูกใส่ยามฝนดินเย็นครับแต่ว่าจักสีรอดบ่ย่านแต่หากมันเน่าตายบ่เป็นหยังครับ รากเน่าตายเฮาก็ไปซื้อมาปลูกใหม่ครับผม บ่ยอมครับบ่ยอม เรียบร้อยครับกับแม่กับคุณครูครับ3 คนออกมาปลูกวันนี้น้ำฝนกลับแล้วเมื่อกี้นี้ ครับผม เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องแล้วนี่ก็นำหน้าไปที่เรียบร้อยแล้วไห่นี้บ่ได้หว่านนะครับผมใช้วิธีการนำหรือว่าหยอดเข่าครับผมหยอดเอาเป็นแถวจังซี่นะครับ สิออกมาสวยงามสำใดรอชมกันครับผมฝากติดตามเป็นกำลังใจให้นำเด้อครับผม เฮามันไทบ้านครับเข้ามามี ถ้ามีเฮ็ดคลิปมีคนเข้ามาเบิ่งหลายๆก็สิมีกำลังใจในการเฮ็ดต่อไปนะครับเนาะครับ ถ้าเฮ็ดคลิปลงไปคลิปใดก็มีจีรีอยู่ก็เมื่อยก็ท้อเนาะครับเนาะ เจอกันคลิปหน้าครับผมฝากเป็นกำลังใจให้นำแน่ครับเฮามันไทบ้านครับผมสวัสดีครับ